วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี เป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชน ที่มีเกียรติประวัติยาวนานกว่า 35 ปี ได้รับรางวัลระดับประเทศมากมาย ที่แสดงถึงคุณภาพของสถานศึกษา ได้แก่ รางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน 3 สมัย และโล่ถาวรในปี 2553 ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของวิทยาลัย รางวัลเหรียญทอง 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม 5 ปีซ้อน อีกทั้งวิทยาลัยยังได้รับเลือกและสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำโครงการต่างๆ ระดับจังหวัดและประเทศ ผู้บริหารและครูผู้สอนได้รับรางวัลต่างๆ อีกทั้งนักเรียนนักศึกษาได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันทางวิชาการอีกเป็นจำนวนมาก ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน ภายใต้ประสบการณ์บริหารงานมากกว่า 20 ปี ของดร.วรรณา ตันประภัส ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ซึ่งมีเป้าหมายหลักในการพัฒนากำลังคนสายอาชีพ ที่มีคุณภาพเพื่อรองรับงานภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม ให้เติบโตไปพร้อมกับการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับประเทศ วิทยาลัยได้ทำความร่วมมือกับภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมในหลายด้าน ตลอดจนสถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพทั้งด้านหลักสูตร บุคลากร และผู้เรียน เพื่อให้พร้อมรองรับความต้องการกำลังคนของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก โดยมุ่งเน้น 10 อุตสาหกรรมใหม่ อาทิ สาขางานบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าระบบขนส่งทางราง สาขางานเทคนิคเครื่องกลระบบขนส่งทางราง สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ สาขาวิชาธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาธุรกิจดิจิทัล เป็นต้น วิทยาลัยยังให้ความสำคัญกับการสื่อสารด้วยภาษาต่างประเทศ จึงได้จัดตั้งศูนย์ภาษาขึ้นภายในวิทยาลัย และจัดการเรียนการสอนแบบสองภาษา ในหลักสูตรภาษาต่างประเทศ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ สาขาการท่องเที่ยว สาขาช่างยนต์ และจะขยายให้ครอบคลุมทุกสาขา เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้เรียน โดยวิทยาลัยได้รับแต่งตั้งให้เป็นศูนย์สอบโทอิค และศูนย์สอบ HSK เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนภายในวิทยาลัย และให้กับบุคคลภายนอกที่สนใจ จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ 35 ปีแห่งความมุ่งมั่นในการจัดการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ยังคงพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้ง ตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และนโยบายประเทศไทย 4.0 รองรับกับการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ได้รับการพิจารณาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ ให้เป็นภาคีร่วมดำเนินงาน ในการส่งเสริมนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และด้อยโอกาส ให้ได้รับการศึกษาต่อสายอาชีพชั้นสูง ในโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงจำนวน 2 รุ่นด้วยกัน รุ่นที่ 1 มีนักเรียนนักศึกษาทุนทั้งสิ้น 35 คน รุ่นที่ 2 มีนักเรียนนักศึกษาทุนทั้งสิ้น 57 คน ดังนั้น เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ดร.วรรณา ตันประพัฒน์ ผู้อำนวยการในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการ มีความมุ่งมั่นในการที่จะดำเนินงาน พัฒนานักเรียนนักศึกษาทุนในโครงการนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามนโยบาย และวัตถุประสงค์ของโครงการ จึงได้แต่งตั้งบุคลากร เป็นคณะกรรมการหนุนเสริมนักเรียนนักศึกษาทุน ให้สามารถเรียนและพัฒนาวิชาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวทางที่กสศ.ได้กำหนดไว้ พร้อมทั้งกำหนดแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้รับทราบแนวปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน รวมถึงชี้แจงกับผู้ปกครอง และนักเรียนนักศึกษาทุนรับทราบอย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการ 3 ด้านประกอบไปด้วย คณะกรรมการฝ่ายดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาทุนทำหน้าที่ในการดูแลความเป็นอยู่ ทั้งด้านหอพัก และการเดินทางมาเรียนของนักเรียนนักศึกษาทุน ตลอดจนดูแลพฤติกรรมของนักเรียนนักศึกษาทุน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่ไม่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมพัฒนาเสริมทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน นักศึกษาทุนภาคเรียนละ 1 ครั้ง ตลอดจนให้ความช่วยเหลือในด้านสุขภาพจิต สุขภาวะ สวัสดิภาพ และส่งเสริมรักการออมของนักเรียนนักศึกษาทุน คณะกรรมการฝ่ายพัฒนาหลักสูตร และกระบวนการเรียนการสอนให้มีคุณภาพสูง ทำหน้าที่ในการพัฒนาการจัดการศึกษา พัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ด้วยเครื่องมือเฉพาะทาง พัฒนาครูผู้สอน ร่วมกับครูฝึกในสถานประกอบการ ในการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพ และทักษะศตวรรษที่ 21 จัดกิจกรรมสร้างการเป็นนักนวัตกร สู่การประดิษฐ์นวัตกรรมเพิ่มสมรรถนะวิชาชีพ กิจกรรมบ่มเพาะผู้ประกอบการ เพื่อเสริมสร้างความเป็นผู้ประกอบการ เสริมเพิ่มทักษะภาษาต่างประเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัล ตลอดจนจัดให้มีห้องชุมชน แห่งการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาทุนสำหรับเป็นที่รวมตัวเรียนรู้ สืบค้นความรู้ และงานที่ครูมอบหมาย โดยมีครูฟาเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนติดตามการเรียนของนักเรียนนักศึกษาทุน ทั้งระหว่างเรียนและสอบปลายภาค เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาทุนมีคะแนนเฉลี่ยตามเกณฑ์ที่กำหนด คณะกรรมการฝ่ายส่งเสริมโอกาสการมีงานทำ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาทุน ได้พัฒนาวิชาชีพ และฝึกประสบการณ์ตามนโยบายของวิทยาลัย เพื่อให้ได้เรียนรู้กับนายจ้าง และปฏิบัติจริง จัดหาแหล่งประกอบการ หรือหน่วยงานในการสนับสนุนการทำงานพิเศษ รวมถึงฝึกให้นักเรียนนักศึกษาทุน ได้เป็นผู้ประกอบการ เพื่อมีรายได้เสริมระหว่างเรียน และสร้างความร่วมมือกับสถานประกอบการ ในการรับนักเรียนนักศึกษาทุนเข้าทำงานเมื่อจบการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี มีความเชื่อมั่นนักศึกษาผู้รับทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ของวิทยาลัยที่สำเร็จการศึกษา จะเป็นบุคคลที่มีความสามารถ มีสมรรถนะวิชาชีพเฉพาะทาง ที่ตอบโจทย์ประเทศไทย 4.0 และกำลังแรงงานกลุ่มสำคัญ ต่อการพัฒนาอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศทั้งในปัจจุบันและอนาคต